หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ น้ำ ดิน หิน กิจกรรมสร้างสรรค์ ปลูกต้นแครอท วัสดุอุปกรณ์ กาว สีน้ำตาล จานพลาสติก กระดาษแข็งสีขาว พลาสติกกันกระแทก กระดาษสีส้ม ไหมพรม กรรไกร
ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นรูปแครอทนะคะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆด้วยนะคะ เมื่อตัดกระดาษเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสีส้ม เป็นรูปแครอทแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ทากาวแล้วก็แปะลงไปในกระดาษสีขาวค่ะ ทากาวนะคะ แล้วก็แปะลงไปในกระดาษสีขาวเลยค่ะ ค่ะ ทั้งสามอันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปตัดไหมพรมนะคะ เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ทากาวนะคะ แล้วก็นำไหมพรมวางลงไปเปรียบเสมือนใบของแครอทนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เทสีน้ำตาลลงไปในจานพลาสติกเลยค่ะ กันกระแทกนะคะ จุ่มลงไปที่สีน้ำตาล แล้วก็แปะลงไปในกระดาษเลยค่ะ ค่ะ ทำซ้ำๆหลายๆรอบเลยนะคะ จนเต็มเลยนะคะ เปรียบเสมือนดินที่สำหรับปลูกต้นแครอทนะคะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะเด็กๆกิจกรรมปลูกต้นแครอทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพหรือส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ